สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะเอ็ดมินเอื้อยเขียวพารวยนะคะ ตามต่อนะคะแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะงวดวันที่ 19นะคะงวดที่ผ่านมานะคะมีเซียนไหนนะคะเข้าบ้างนะคะ ก็ตามกันต่องวดของเซียนใหม่นะคะให้เข้าเต็มๆนะคะ แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะงวดวันจันทร์นะคะที่ 19นะคะ งวดวันศุกร์นะคะที่ผ่านมานะคะผลที่ออก2293นะคะ90มีเซียนใดเนี่ยนะคะเขามีเซียนใดบ้าง สูตรนะคะสูตรหวยลาวของแอดมินเป็นสูตรเลขเด่นนะคะเลขล็อกกำลังวันนะคะเด่น9นะคะ แอดให้ไปที่วิ่ง9นะคะเด่น9เด่น3นะคะมี7เขา93เขาเลขเด่นนะคะ ชุดหวยล็อกเนี่ยแอดมินก็จะคัดมานะคะคัดจาก มันมีหลายสูตรเนาะนะคะก็เอามาของเซียนใบนะคะตามรอลุ้นนะคะของเซียนใบนะคะเซียนใบว่าละมาอยู่ท่านผู้ชมในลงซาในจักหน่อยเด้อ เพิ่นไปถอนฟันนะคะ2293นะคะเด่น2รอง9นะคะเข้าในตารางเพิ่นพร้อม293ของพ่อเฮงนะคะของพ่อเฮงสูตรหลักๆก็คือสูตรหลักหน่วยเพิ่นนะคะเด่น9ว่าเด่น3ก็เด่น9เด่น7นะคะของพ่อเฮงเข้าไปที่ มันออก93 90โอ้ยเขาต้องสองเด่งตอนนี้ของพ่อเฮงนะคะ ของเส้นเป๋หลุดนะคะของเส้นเป๋หลุดเพิ่นให้เด่น2ของพ่อเฮงนะคะเขา90เด่นนะคะสูตรหวยล็อกกำลังวันนะคะของแอดมินนะคะสูตร เด่นงวดนี้นะคะ2มานะคะมี2มี8มี3 3ตัวเนี่ยข้างบนเนี่ย มีติดนะคะต้องมีติดนะคะต้องมีติด8 8กับ8 9อ้อ98นะคะส่วนหวยออกบ่อยวันจันทร์นะคะติด8ติด9นะคะก็มี8448นะคะ8448แนวทางเบิ้ลนะคะงวดที่ผ่านมาเบิ้ลข้างหน้า22เนาะนะคะบ่เดียเด้อท่านผู้ชมอาจจะเบิ้ลก็ได้งวดนี้นะคะมาเบิ้ลนะคะเบิ้ล99 9922และ333ส่วน แต่ว่าก็อย่าลืม99นะคะ99นี่เด่นสุดๆเด้เบิ้ลนะคะเบิ้ล99เนี่ยตัวนี้ เบิ้ล99นะคะเด่นสุดๆนะคะถ้าเกิด99นะคะก็อย่าลืม99 9มาล่างนะคะ99เนาะนะคะ เด่น2เด่น8เด่น3นะคะมี4มี9มี5นะคะชุดจับนะคะ งวดนี้นะคะเอสก็ให้ไปที่วิ่ง2เด่น2นะคะงวดนี้2 2เด่น2นะคะรองที่เลข8วิ่งนะคะวิ่งลูดนี้เด่นสุดๆ2 4 3 8 9 2นะคะนี่ตัวเด่น ล่างนะคะเอสไปที่98 95 38 35 23 28 24 29 83 84 48 58นะคะเป็นชุดเด่นสุดๆนะคะเด่นสุดๆเด้ออย่าลืม84 48 24 42นะคะ24 42 24ก็ต้องมากับ99นะคะถ้าเกิดมาเบิ้ลนะคะอันนี้เป็น ในสูตรนะคะ99นะคะ9924ประมาณนี้นะคะมาเบิ้ลเนาะนะคะ84นะคะ84 22นะคะนี่เป็นชุดเอสคัดมานะคะคัดมาเน้นๆนะคะ2483นะคะเด่น2นะคะวิ่ง2รูด2 2442นะคะของแอดนี่เด่นสุดๆนะคะคือ24นะคะ2442นะคะ ก็เด่น4ร่อง8สูตรหวยเด่น4ร่อง8นะคะล้านเปอร์เซ็นต์นะคะสูตรหวยล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ เบิ้ลนะคะล้าน เบิ้ลล่าง22 99 44 88นะเซียนให้เบิ้ลล่างมาทั้งไง ทั้ง3คู่นะคะ42 48 82 83เด่นสุดๆ42และ83นะคะตัวกัน89 84นะคะตัวกัน บอลายตัวดอกของเซียน ใหม่นะคะ ชุด4ตัวนะคะ9942 2283 4438อ่ะนะคะท่านผู้ชมพิจารณาเด้อนะคะสูตรหวยของเซียนใหม่เนี่ย ถ้าเกิดมานะคะไม่ต้องกลับนะคะของเซียนใหม่นะคะ บนล่าง นะคะงวดนี้นะคะเซียนให้เบิ้ลล่างนะเบิ้ลล่างมานะคะ44นะคะ99 88 33เซียนกระจับคู่ให้นะคะชุด4ตัวนะคะเบิ้ลล่าง นะคะ ท่านผู้ชมนะคะชื่นชอบแนวทางนะคะของเซียนใหม่นะคะก็ตาม ไม่ชอบก็ผ่านนะคะสูตรคำนวณหวยนะคะมีเข้ามีหลุดนะคะก็ให้เฮงให้ปังนะคะกันต่องวดนะคะสวัสดีค่ะ